วัตถุประสงค์ที่มาวันนี้ ก็เนื่องจาก กลุ่มสตรี ภาคอีสาน 20 จังหวัด ซึ่งนำโดยท่านอาจารย์พรรณวดีตันติศิรินทร์นะครับ ต้องการมาให้กำลังใจท่านอดีตนายกรัฐมนตรีและครอบครัว เพื่อให้ต่อสู้ต่อไป เพราะอะไรครับทำไมต้องเป็นกลุ่มสตรีก่อน กลุ่มสตรีนี่ก็เป็นคนเสื้อแดงทั้งนั้นแหละครับ แต่เสื้อแดงเนี่ยมันมีหลายกลุ่มหลายก้อน แล้วก็ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ปัจจุบันนี้ ผู้หญิงเนี่ยเก่งกว่าผู้ชายนะครับ มีนายกผู้หญิงตั้ง2 คนแล้ว ซึ่งก็มีผลงานดีด้วยนะครับ แต่ก็อยู่ในตระกูลชินวัตร เพราะฉะนั้น เมื่อถูกกระทำกลุ่มสตรีนี่ก็ต้องการมาให้กำลังใจ เพราะว่าถ้าคนดีๆเนี่ยถูกรังแกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ใครจะทนได้ แม้กระทั่งผู้สื่อข่าวเนี่ยนะครับ ถ้าคุณถูกกลั่นแกล้งโดยความอยุติธรรมสองมาตรฐานเนี่ยคุณก็ทนไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มสตรีที่ถือว่าเป็นกลุ่มที่สำคัญยืนหยัดเนี่ย มาตลอดตั้งแต่หลังรัฐประหาร เขาก็อยากจะออกมาทำกิจกรรม ไม่ได้ต้องการจะดังอะไรนะครับ ต้องการมาให้กำลังใจคนดี มีฝีมือต่อสู้กับอำนาจนอกระบบนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะปัจจุบันนี้มีข่าว ที่ไม่ดีเยอะแยะ เช่น เขากระโดงใช่ไหมก็จะเปลี่ยนไปสวหัวสวสีน้ำเงินก็จะกลายเป็นมวยล้มต้มคนดู เราทนได้ไหมล่ะครับ ถ้าเอาคนดีขึ้นมาปกครองบ้านเมืองมันดี แต่ถ้าคนที่มันขาดจริยธรรมอย่างเงี้ยมันไหวไหมล่ะครับ เนี่ยเป็นสาเหตุว่าถ้าเราไม่ปกป้องคนดีแล้ว เราจะหาคนดีที่ไหนมาช่วยประชาชนตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ
ครับทางด้านอาการที่หมอเรียกร้องที่พูดอยู่ข้างบนเนี่ยครับคนปราศัยอยู่ข้างบนคุณหมอเรียกร้องยังไงครับว่า คุณทักษิณควรจะ อภัยโทษหรือยังไงครับ
เราไม่มีคำเรียกร้องครับ เพราะว่าท่านทักษิณได้ตัดสินโดยตัวเองอย่างกล้าหาญไม่ได้กระทำผิดไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่ทำประโยชน์ให้ประเทศอย่างมากมายเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วถูกกลั่นแกล้งเอาละท่านก็อยากกลับมาบ้านเหมือนกัน16 ปี 17 ปีที่อยู่เมืองนอกกลับมาก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษจาก8 ปีเหลือ1 ปี เสร็จแล้วก็ยังถูกกลั่นแกล้งอีกว่าที่ไปจำคุกอะไรต่างๆเนี่ย มันไม่ถูกยังไม่ได้จำยังไม่โทษหนักผมก็แย้งว่า ต้องไปถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจอย่างคุณหมอเชิดชัยนี่ครับที่ศาลจะได้เข้าใจว่าโรคหัวใจโรคปอดเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มโรคฉุกเฉินพร้อมที่จะเสียชีวิตได้ทันทีนี่แหละครับเพราะนั้นเราไม่มีเงื่อนไขเรามีแต่ให้กำลังใจว่าท่านต้องอยู่ ให้เป็น เขาเรียกว่า ผู้นำทางจิตวิญญาณประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยทำให้ประชาธิปไตยกินได้ ผมยกตัวอย่างเช่นทำให้เศรษฐกิจดีขึ้น ส่ง คน ลูกหลานไปเรียนเมืองนอก ให้ทุนการศึกษา ยังไม่พอคลิปครับปราบยาเสพติด
30 บาท
แล้วก็ 30 บาทรักษาทุกโรคซึ่งเป็นประโยชน์มาก คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้แต่เมื่อคุณป่วยญาติคุณป่วยคุณก็จะได้รู้ว่า30 บาทเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นนโยบายที่สุดยอดจริงๆนะครับ ไม่มีเงื่อนไขนะครับมาให้กำลังใจกัน